เฮ้ยหมูตามเต็มเลยอะทำไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ม
ต้องข้ามน้ำทำไงดีวะ
ีวัวด้วย
เฮ้ยมีบ้านคนด้วยนะมองไปอีกอะ
Rolling Pony.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ ตอนนี้เอ่อเราเล่นด้วยกันมีทั้งหมดสี่คนนะครับ รวมผมด้วยก็จะมี
อุ๊ย ตรงนี้หมูเยอะมาก ใครอยากมาล่าเนื้อหมูบ้าง
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโลกของ Minecraft เอ๊ะแต่นะมันมีแสงสีแดง
ก็น่าจะมา
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
บ้านชั่วคราว บ้านเริ่มต้นน่ะครับ
นี่ครับพี่เต๋อครับ เป็นลุงเสื้อฟ้านะหันหลังให้อยู่ ทำอะไรเอ่ย
ฮะกูกำลัง
เฮ้ย สูตรใหม่มาเพียบเลย
พี่เต๋อเดี๋ยวขอชุดด้วยนะ
ฮะจะเอาสีเสื้อเหรอได้
เดี๋ยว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 ตรงนั้นมีใครเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีเหมือนมีมีนักธนูนะ แล้วเอ่อแคทตี้กับน้องโบไปอยู่ตรงไหนละ ใครไม่รู้เดี๋ยวเดินไปหาเขาก่อนนะครับ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนะ
ตี้คนสวยนี่เองครับ
อันนี้เป็นชุดใหม่เหรอ อันนี้เป็นชุดหรือว่าเป็นแบบชุดโล่
เสื้อ เสื้อ พี่เต๋อทำเสื้อให้
อ๋อ
ใส่เสื้อ
โอเค โอเคพี่เต๋อทำเสื้อมาให้นะฮะ เป็นเสื้อสีฟ้า อันนี้อีกคนนึงนะครับ นี่พี่เต๋อเสื้อสีเหลืองนี่ก็เป็นอ่าลุงอีกคนนึงนะฮะ This is Bo กำลังสู้กับน้องหมาด้วยใช้
เฮ้ยไปตีหมาทำไมอ่ะ
ใช้ก่อน
เอาเนื้อหมาไง ได้เนื้อเปล่า?
เนื้อฮะเนื้อเนื้อหมา
<laughs>
แคตตี้กินเนื้อหมาด้วยเหรอ
หมามันจะมากินแกะสิ
เอ่
ใช่เราต้องฆ่ามัน
อ อันนี้เป็นเป็นเขาที่พี่เต๋อสร้างขึ้นมาเองป่ะนี่
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อแล้วแค่แค่ไปขุดมาใช่ป่ะโอเคนี่ฮะทุกคนอยู่ตรงนี้กันหมดเลย เป็นเหมือนกับโรงเรียนหอนักเรียนทุกอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้วุ่นวายมาก
บ้านฮอบบิทนั่น
<laughs> มีเสื้อคนละสี ในนี้ก็จะมีแคตตี้ เค เอ็ม แอล นะฮะ This is Bo แล้วก็ข้างนอกเมื่อกี้ก็เป็นตูเต๋อนะ นี่เสื้อเหลือง
เหมือนเทเลทับบี้อ่ะไอ้คุกกี้
เออ
<laughs>
ขนมปัง
อะไร
ข้างนอกก็เหมือนยังปลอดภัยนะ ไม่มีตัวอะไร
เออ เก็บ ๆ
เฮ้ย เราเริ่มเราหิวแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวทุกคนให้เราเก็บบ้าง
พี่เต๋อเอาถังน้ำมาให้หน่อย
ยังไม่เข้าเลยอ๋อ ได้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 ละ
เต๋อขอไอ้นี่ก่อน
ฮะ
โอเค
ขอไอ้นี่ขอเตาอ่ะ
ขอถังน้ำ <chuckles>
ขอ
ฮะ
โอเค
เตากับถังน้ำก่อน
เอา
กินโชว์ละ
เตาด้วย
ทำอะไร
เอาไปตักน้ำมาปลูกผัก
โอ้ย ขอเตาอันนึง
ตักน้ำปลูกผัก
ทำไมทุกคนไม่คราฟกันเอง
ขอเตาเนี่ยขอคนละอันเนี่ยมันเป็น starter อะพี่แจ็ค
มันยังหายากอยู่
starter pack อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เกือบครบแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะ
ทุกคนมานอนแล้วก็ตอนเช้าเราจะได้ไปบุกกันนะ
เราจะได้ไปปฏิบัติงาน
เฮ้ย คุณยังไม่สามารถนอนได้เพราะมี monster ใกล้ๆ อ๋อได้ละได้ละ
อ๋อพี่เต๋อ
โอเค เช้าแล้วใช่ไหม เอ้ยมีเพียน่าเหรอ เอาแล้ว แล้วมี
พี่แจ็คแบบ
กูเป็นนักมายากลเลย <laughs> ฝ่าย
อยากได้แมวอะ
เอาเข้ามาได้ไงวะ แล้วก็มีหมูตัวที่แบบว่ามีให้ขึ้นขี่เหรอ ไหนแล้วต้องขี่ยังไงเนี่ยแค่ต้องขี่ดูหน่อย เฮ้ยเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปขี่หมูดูนะ เอ้ยขี่หมูอยู่ เดินยังไงอะ
ต้องเอาสติ๊กมาล่ออะพี่
โอ้ย
เฮ้ยหมูตามเต็มเลยอะทำไงอะ เฮ้ย เฮ้ยหมูเพียบเลยหมูมันกำลังตาม เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว วู้ฮู้ เฮ้ยหมูออกมา
เลี้ยงไก่
เฮ้ยหมูออกไปเต็มเลย
น้องกินไก่น้องกินน้องรักกันจุ๊บจุ๊บมีลูกตัวเล็กออกมา
ไอตัวนี้มันไม่เข้าข้อกระเทียมว่ะ
ก็เอามาทำเนื้อหมูนี่แหละ
เอ้ย ฟาดเลย ตายหมูตายไปตัว
อ่ะ
เออถ้าเกิดว่าถือแครอทแล้วมันก็จะตามมาเลยโบตัวอื่นด้วย ทุกทุกตัวจะตามมาหมดเลยในข้อก็ยังตาม
ใช่ไหมล่ะหิวใช่ไหมล่ะ
เจอแล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปตามไก่ก่อนนะ
เอ้ยอ๋อมันเปิดประตูได้เหรอพี่นี่ก็เคาะตั้งนาน
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าแบบติดหมูบ้าเนี่ยดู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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
อ้าว
น่าเป็นหลุมเลย
ทำอะไรอ่ะ
creeper ตามมาจะ
ไก่เหรอ
เฮ้ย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 
ไปตามไก่
โอ้ยหมู
รั้วรั้วรั้วโบโบตกตกไปแล้ว
โบถือแล้วโบถือมาแล้วโบถือมาแล้วเอามานี่
หมูตกไปสองตัวสามตัว หมูมันคือจะขึ้นมาไงวะ
เนี่ย
เฮ้ยไหนประตูคอกหาประตูไม่เจอ
มันขึ้นได้เหรออย่างเงี้ย
แล้วแคทตี้ลงไปได้ไงเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เออเอาเข้าไปเลยโบเข้าไปเลย
นะ
เอามันตามไม่ตาม
ตอนหมูเร็วๆเข้ามา
เอามันไม่มันหนี
มานี่มันไม่กินหรอโห
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก
เออ
แล้วดูออกมาหมดเลย บ้าเอ้ย
นี่
มา มา
เพราะมันติดกันอยู่สามตัว
มาเร็ว ทำไมประตูมันเล็กจังอะพี่เต๋อหมูมันตัวใหญ่เกินแล้วมัน
โอ้เข้าไม่ได้เอ้ยมันออกไปแล้วโบ
อ๋อ
อะไรทำไมเราวุ่นวายทำสัตว์หลุดไปทั่วเลยเนี่ย น้องเจี๊ยบติดอ่ะ
โอ๊ยมันเข้าไม่ได้อะ
ไประวังซอมบี้หลัง เออตายซะ วุ่นวายจัดเลย โอเคมืดแล้วทุกคนระวังนะจะเริ่มมีตัวแปลกๆมา นี่อยู่กันจนถึงเช้าแล้วนะเนี่ย
ก็มัวแต่หมูหลุดไก่หลุดกันอยู่อ่ะ
เจ๊
เอาแล้วทำไมไก่อยู่ข้างล่างอ๋อบอกเผื่อมันกระโดดเหรอ
เออมันบินได้
เฮ้ย ใครเจอเจมส์ก็
หอมแบบธรรมดาเหรอ
แล้วก็เข้าไปลุยเลยนะ
นี่เป็นตัวผู้ชายต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยแอปเปิล
Hello โอ้ย
มาแอบอยู่ตรงนี้อ่ะเอาไอ้นี่ไปด้วยใส่ด้วยใส่ชุด
เพื่อความแตกต่าง
เจมส์คือสีเขียว
มัน
พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกกันแล้ว
เอ้า เออไอเจมส์นอนไหนดีวะ
เจมส์นี่เดินเข้าไปนี่ได้เดินเข้าไปนี่ที่ที่นอนเจมส์ข้างในนี่เข้าไปนี่
นี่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 เป็นห้องลับของเจมส์
<laughs>
ไม่ขุดนี่พี่
อันนี้ในห้องส่วนตัวนะดิ
เทเลทับบี้ทุกคนนอนบนเตียงเลยเทเลทับบี้
วี ไอ พี จริง
ขี่ม้าทุกคนขึ้นม้าไปสำรวจดินแดนอันไกลโพ้น
อ่าทางซ้ายทางซ้าย
ตามสีเลยครับตามสี
เปิดประตูเปิดประตูไงอะ
เปิดประตูก่อนทุบไปเลย
จริงเหรอ <laughs>
ทุบไปเลย
เย้โอ้โห
แน่ขึ้นแล้วใครนำขบวน
เต๋อนำเลยไปทางไหน
ไปไปไป
อ่ะเต๋อพาไปเราจะไปอยู่ทะเล
ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดื้อไม่ยอมให้ขึ้น
ขึ้นแล้วนะดิในที่เห็นอยู่ขึ้นแล้วเตรียมลองกดชิปก่อนเออ
เออ
เออโอเคได้ละปะ
ปะ
ระวังตกน้ำ
เราจะไปสำรวจดินแดนใหม่กันนะครับทุกคนครับ
กด control ได้นะมันวิ่งอ่ะ
อันนี้คือตัวม้าอะไรวะเนี่ยม้า
โอ๊ะโอ๊ย
ดำขาว
มากูติด
โอ้ยโอ้ยติดติด
อุ้ย ตก
เออตกเหมือนกัน
ตีมา
เฮ้ยอะไรเนี่ยมืดตื้อๆเลย
ตกไปไหนนะ
ตกไปใน
โอเคโอเคโอเคเราตกน้ำลงตกน้ำ
เหมือง
let's go
อุ้ยสัตว์เต็มเลยม
เฮ้ย ต้องข้ามน้ำทำไงดีวะ
ีวัวด้วย
ข้ามน้ำได้ไหม
อ้อมซ้ายไงข้ามซ้าย
โอ๊ย <laughs> แม่งเลย
เฮ้ยกระโดดได้กระโดดได้วิ่งวิ่งก็กระโดดวิ่งก็กระโดดแบบที่เจมส์ทำ
ไอ้วิ่งลุยน้ำมาเลยติดขอบแล้วก็กดกระโดดขึ้นมา
ยังไงอ่ะ
โอ๊ย
โอเค
อ๋อ
โอ๊ย
ยังไงอ่ะ
โอเค
โอ้โหเฮ้ยเฮียอยา
อุ้ยเกือบตกกระวังขึ้นเรามา
อ้อมพี่อ้อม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 ขวาอ้อมขวา
อะไรตัวอะไร
ระวังระวังตรงนี้มันตรงนี้มันเป็น
อ้อมขวาอ้อมซ้าย
อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายมา
ไกลมาก
เฮ้ยม้าสีขาวใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีพี่มันเป็นนี่แหละ
เฮ้ย ม้าสวยว่ะสีขาว
ได้ไหม
มันจะเชื่องยังไม่รู้
เออมาสีขาวน่ารักเนาะ
นี่เหรอทะเลทรายเอ้ยทะเลสาบเฮ้ยได้อะไรไม่รู้ว่ะ
ใครทิ้งถังน้ำถังน้ำพี่ใครทิ้ง
เออ นี่เหรอ เดี๋ยวมึงทำทางตรงนี้อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไงเหยียบ
<laughs> ปลาหมึกมันจะกัดเราไหมน่ะ
ไม่หรอกแต่ว่ามันจะเออต้องข้ามสะพานว่ะ <laughs> เต๋อ
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
เนี่ย
อุดมสมบูรณ์นะเนี่ยมีสัตว์เยอะมากลุยน้ำอีกแล้ว
มานี้ทุกคน
กำลังไปกำลังไปติดอยู่โอ้ยจะบอกว่ากดกดกระโดดค้างแล้วมันก็แบบชาร์จแล้วมันกระโดดพุ่งพุ่งได้นะ
เฮ้ยมีผึ้ง
ไหนกันนะโอ้ไปไกลมากไปไม่ทันเขาแล้ว
มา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 
เฮ้ยมานี่สวยนะดำ
เฮ้ยทำ
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่เหรอ เฮ้ย เห็นใครอะไรลอยอยู่ข้างบน
เออ เออเมื่อกี้กูไป
พี่เต๋อ
เมื่อกี้กูมาทางไหนนะ
มีปีก
เมื่อกี้กูหันหน้าไปทางไหนนะ
นี่ นี่นี่
อุ้ยมี
ทางนี้พี่
ทางนี้
ม้าหลายแบบจังมีม้าสีแบบนี้ด้วยเห
ทางนี้ทางนี้พี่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 มาจากทางนี้
เออ
รอ
เฮ้ย
นี่ไงม้าสีขาวเต็มเลย
โพนี่โพนี่
เฮ้ยนี่มันดงม้าขาว
อันนี้พี่จะไปไหนเนี่ยพี่
ทะเลทราย
นี่
ทะเลสาบหรือทะเลทรายเขาเลยทะเลอ่ะทะเล
โอ้
เฮ้ยเราไม่ไปทะเลทรายนะ
ทะเลเฉย
เฮ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
ๆผ่านป่ามา
พอจอเขาหาไม่เจอแล้ว
อุ้ย อุ้ยลูกลา
ล่างกันไป นี่อยู่ไหนอะ ผมกดปะเนี่ย
พี่พี่เต๋ออยู่ไหน
เออวิ่งตามโบไป
อุ้ยทะเล เหรอ
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทะเล
ทะเลหรือทะเลสาบ
ทะเลสาบ ก็ใหญ่อยู่นะทะเลโอ้ยจริงๆเนี่ย
ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
เราทำเกษตรได้อยู่เนาะเออแถวนี้ถ้าทำการเกษตรแล้วก็หูทะเลมันลึกเหมือนกันนะนี่
เฮ้ยพี่ตรงนั้นมีประตูด้วยเหรอสองดีกว่า
ไหน
ใช่ใช่ประตู portal ลอยอยู่ ทุกคนครับอ่ารับฝากม้าครับผม
อันนั้นคืออะไรอะ creeper เหรอ
ตัวละสิบบาทตัวละสิบบาท ตัวละสิบบาทครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ตัวละสิบบาทครับ
<laughs>
ลงลงลงจากม้าเลยครับ
เชือกไม่มีอ่ะ
ไม่มีกูมีครับ อ่ะ
<laughs> ตอนนั้นคืออะไรเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ยคนเหรอ อ๋อเจมส์เหรอ
เอานี่ก็
จะบอกว่าฝั่งโน้นอ่ะมันมีมันมีวิลเลเจอร์อยู่นะ
จะคิดว่าอะไร
ไหนอะตรงไหนอะ
เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้น
ไม่
เราไม่ไป
นู้นเลย
ตรงนู้น
หาเขาเหรอ
พูดถึงอะไร
เขาเรียกว่า เอ็น พี ซี อ่ะ อันนั้นคืออะไรวะหุ้ยทะเลโคตรลึกเลย
อ่ะเราจะสร้างบ้านตรงไหนบอกมา เราจะ
นี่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 
มีที่ราบ
สร้างเสา
นี่นี่อยู่ตรงที่กูอยู่ปะนี่นี่เห็นไหม
ไหมอ่ะ
เฮ้ยมี
อ่ะฮะ ตรงนั้นก็ได้นะ
แต่ตอนนี้พี่แจ็คอยู่ไหนก่อนเนี่ย
อยู่นู่น นู่น
มีมันมีกล่องด้วยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมัน
ฟากหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยมีจอบทองมาให้อ่ะ
จอบทอง
ไปทุกคนไปเราไปว่ายน้ำไปหุ้ยมีเต่า
มีเต่าเต่า
เลี้ยงได้ไหมเนี่ยเต่าเนี่ย ขออย่างเดียวอย่ามีปลาฉลามก็พอ
เดี๋ยวทุกคนรถม้าไว้ตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเราค่อยทำทางให้มัน
ทำไมมีไฟตรงนี้วะ
ให้ม้ามันข้ามมาหาเราได้ก็ได้
เฮ้ยมีบ้านคนด้วยนะตรงมองไปอีกอ่ะ
ใช่
น้องโบเดินบนน้ำเหรอน่ะ เหมือนเดินบนน้ำเลยอะ
<laughs>
ทั้งคู่เลยแหละ
กดสเปซ
เหรอ
เดินแบบชิว
เอาตรงนู้นไหมนั่นน่ะตรงนู้นน่ะ
ๆได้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 ข้ามไป เฮ้ยมีบ้านคนตรงนั้นวะ
เออเดินไปดูบ้านคนดีเป็นยังไงนะ
โอ้ยบ้านใหญ่ปะ
ลองมีซอมบี้นะ
บ้านแบบจริงจังเลยอะเต๋อเต๋อเต๋อ
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านเราไปอยู่ในหมู่บ้านไหม
เอ็น พี ซีพี่
เต๋อเต๋อเปลี่ยนเปลี่ยนไปตรงนี้ก็ได้นะ
มันเป็นบ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ
จะอยู่กับสังคมเหรอ
<laughs> เฮ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้วทุกคนเลยไม่มีบ้านเลยนะ
อยู่บ้านคนอื่น
เข้าเข้าเข้าไปนอนในบ้านเลยสิโอ้โห
จะบอกว่าเฮ้ยตกตกตกตรงนี้มัน ตรงนี้มันเป็นหลุมอะระวัง
เฮ้ยมานอนในบ้านคนอื่นก่อนเร็วทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ยเขาให้เราเข้าบ้านเขาได้ไหมอะ
เหรอ
เฮ้ยเหมือนเห็น
เฮ้ย
อุ๊ยมีแมว
ได้ครับ
เอาบ้านเอาบ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่
ด้วย
เข้าไปได้เหรอเข้าไปแล้วมีคนไหมเนี่ย
คน
เฮ้ยมีคนนอนอยู่
แล้วก็
ขอบคุณ
แล้วก็
กดที่ขวาพี่ไล่มันออกแล้วพี่ก็นอนเลย
หน่อยนะคะ
ใช่
เฮ้ยปลุกเขา เราไปนอนกับเขาแล้ว โอ้ยคนนั่นจัดเอาข้างโบนอนเรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
โบนอนเตียงคนอื่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ยแล้วแล้วเจมส์ไปไหนวะ
นอนแล้วพี่
เอ้ยอยู่บ้านไหนวะเนี่ย
เออ
สักหลังนึงอ่ะ
แคทตี้มาแคทตี้แคทตี้มาข้างบนแคทตี้ เอ้า อ่ะแคทตี้นอนนี่เลย
นอนก่อนนอน
นอนเลย เฮ้ยมีของเขามีของเต็มเลยอ่ะเป็น
นอนมานอน
<laughs> นักสำรวจ
โอเค